กระจับเมืองเหน่อนะครับ วันนี้มาเก็บต้นกระจับนะครับจำนวนรวมทั้งหมด หนึ่งร้อย ต้นนะครับ ส่งหลายจังหวัดตามนี้เลย ต้นพันธุ์ที่เราจำหน่ายนะครับเหมือนเดิมไซส์เท่าๆฝ่ามือแบบนี้นะครับนี่เทียบให้ดูนะครับใหญ่มาก ใบนะครับเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ขอบใบเป็นรูปใบเลื่อยนะครับคล้ายหนามแต่ความจริงแล้วมันนิ่มนะครับนี่รูปให้ดู มันเป็นเอกลักษณ์เฉยๆนะครับ ส่วนด้านหลังลำต้นเนี่ยจะเจอกับลำต้นนะครับลำต้น ตรงนี้จะเป็นรากฝอยนะครับนี่รากฝอยยังไม่โตนะครับ ถ้าโตเต็มที่จะเป็นแบบนี้รากฝอยจะมีสีเขียวนะครับ สวยงาม แล้วก็กระจับเป็นพืชน้ำที่มันขยายพันธุ์ไวนะครับ เห็นปะ ขยายพันธุ์ออกจากลำต้นเนี่ยงอกต้นใหม่นะครับ เห็นปะนี่พอโตแล้วนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ นี่ ก็จับน้อยๆนะครับ ไซส์นี้เป็นไซส์ที่ขยายพันธุ์ค่อนข้างที่จะไวนะครับ ต้นนี้เห็นชัดกว่านะครับ งอกมาจากลำต้นเห็นปะต้นกระจับน้อยๆนะครับไปถึงก็สามารถปลูกได้เลยนะครับปลูกได้เลยน้ำลึกน้ำตื้นปลูกได้ทั้งนั้นนะครับหากต้องการต้นพันธุ์กระจับเขาควายไปปลูกนะครับเราปักตะกร้าไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ สามารถกดสั่งซื้อได้เลยครับ